บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่พระอาทิตย์กำลังแผ่รัศมีเต็มที่ อากาศร้อนจัด ได้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เดินโซเซผ่านความร้อนเข้าไปในหมู่บ้านกาลิกคาม อันตั้งอยู่ทางตอนเหนือของแคว้นโกศล ผิวกายของเขาเกรียม ผมเผ้ายาวและยุ่งเหยิง ผ้านุ่งขาดกระรุ่งกระริ่ง รูปร่างซูบผอม คล้ายกับคนที่เพิ่งหายจากป่วยไข้ ความร้อนและความหิวทำให้เขาตาลาย มองไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเขาจึงเดินย่ำไปบนเด็กๆชาวบ้าน ที่กำลังนอนอยู่ใต้ต้นไม้ข้างทาง เด็กคนหนึ่งรีบลุกขึ้นด้วยความโกรธเคืองสุดขีดตรงเข้าไปจับแขนเด็กประหลาดคนนั้น แล้วขู่ตะคอก
ทำไมแกจึงบังอาจเดินเหยียบฉัน ตาแกบอดหรือ จึงมองไม่เห็นคนนอนอยู่ หรือว่าแกอวดดีอย่างไร
เด็กประหลาดนั้นทรุดตัวลงนั่งแล้วก็ก้มลงนอนโดยไม่ปริปากโต้ตอบแต่อย่างใด
ถ้าจะเป็นบ้าจริงๆซะแล้ว
เด็กคนหนึ่งกล่าวขึ้น
สังเกตดูตามาสิ เป็นประกายน่ากลัวเหลือเกิน เขาว่าคนกำลังบ้าจัดๆมีตาแบบนี้
เมื่อได้ทราบว่าเด็กประหลาดคนนั้นเป็นบ้า เด็กๆชาวบ้านก็มามุงดูกันเป็นกลุ่มใหญ่ เด็กประหลาดนั้นยังคงนอนเฉย ไม่ได้เอาใจใส่ต่อฝูงเด็กที่มามุงดูเขาเด็กบางคนนึกสนุกจึงเอาไม้เข้าไปแหย่ข้างๆเขารู้สึกรำคาญจึงยกเท้าขึ้นทำท่าจะถีบเอาทำให้ฝูงเด็กพากันรีบถอยหลังออกแต่แล้วเขากลับเข้ามามุงดูอีกเด็กคนหนึ่งจับเขาดึงเล่นด้วยความรู้สึกสนุกพอเด็กประหลาดลุกขึ้นจะต่อสู้เขาก็วางและถอยไปบางคนก็เอาฝุ่นโรยลงบนศีรษะของเขาและส่งเสียงร้องด้วยความสนุกสนานเป็นครั้งคราว ขณะนั้น มีชายคนหนึ่งผ่านมาทางนั้นเมื่อเห็นเด็กกำลังดูอะไรกันอยู่เขาจึงแวะเข้าไปถาม พวกเธอมองดูอะไรกัน พวกเด็กพากันตอบว่าดูคนบ้า เขาจึงแหวกฝูงเด็กเข้าไปยืนดูเด็กประหลาดคนนั้นในระยะใกล้ และถามเด็กๆเหล่านั้นว่าเด็กบ้าคนนั้นเป็นใครมาจากไหนแต่ไม่มีใครตอบได้ เขาบอกให้เด็กๆถอยไป แล้วนั่งพิจารณาอย่างใกล้ชิด เด็กประหลาดคนนั้นยังคงนอนนิ่งอยู่ที่เดิม ด้วยท่าทางอิดโรยเหลือประมาณ แม้ในตาของเขาจะเป็นประกายแวววาวก็ปรากฏว่ามีน้ำตาไหลซึมออกมา ชายคนนั้นเห็นแล้วเกิดความสงสารอย่างจับใจ เขาคิดว่าเด็กคนนั้นคงไม่บ้าแน่ จึงยื่นมือเข้าไปปัดฝุ่นออกจากศีรษะของเขา แล้วยกชายผ้าขึ้นพัดให้ด้วยความกรุณา พวกเด็กชาวบ้านเห็นชายคนนั้นทำอย่างนั้นก็อยากทำบ้างจึงนั่งลงพัดช่วยเขา ชายคนนั้นสั่งให้เด็กคนหนึ่งไปตักน้ำมา แล้วเขาก็ยื่นขันน้ำไปจ่อที่ปากของเด็กประหลาดนั้นเขารีบดื่มด้วยความกระหายทันที น้ำที่เหลือเขาเอาลูบไล้ตามหน้าผาก ตามลำตัวและตามแขนของเด็กประหลาดคนนั้นเพื่อให้บรรเทาความร้อน เขาสังเกตเห็นว่า ดวงตาของเด็กประหลาดเต็มไปด้วยแววแห่งความขอบคุณ อาการของเขาดีขึ้นมากทีเดียว เธอเป็นใครมาจากไหน ชายคนนั้นเริ่มถามเมื่อเห็นอาการเขาดีขึ้น ข้าพเจ้ามาจากเมืองสาวัตถี เด็กประหลาดตอบด้วยเสียงค่อนข้างเบาแต่เรียบๆเป็นปกติ ทำให้เขามั่นใจยิ่งขึ้นว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่บ้า เขาซักถามต่อไปว่าเธอมาคนเดียวหรือเธอข้ามดงใหญ่มาได้อย่างไร ถูกแล้วข้าพเจ้ามาคนเดียวไม่มีใครเป็นเพื่อนเลย ข้าพเจ้าเดินข้ามดงใหญ่เป็นเวลา2 วันไม่พบมนุษย์เลย และอดอาหารมา2 วันแล้ว ข้าพเจ้าเหน็ดเหนื่อยและอ่อนเพลียมากเมื่อมาถึงที่นี่ ข้าพเจ้าสิ้นสติทีเดียว บัดนี้ ทุกคนในที่นั้นก็แน่ใจว่าเขาไม่ใช่บ้าต่างพากันเกิดความสงสารเขาทั่วกัน เธอชื่ออะไรจะไปไหนจึงอุตส่าห์เดินทางไกลมาถึงป่านนี้ ข้าพเจ้าชื่อเรวตะ เดิมอยู่เมืองสาวัตถีพร้อมมารดาบิดาแต่บัดนี้ มารดาบิดาได้อพยพมาอยู่ทางตอนเหนือ แต่ไม่ทราบว่าจะอยู่ที่ใด ข้าพเจ้าเดินทางมานี้เพื่อตามหามารดาบิดา ใบหน้าของเขาเศร้าลงไปถนัด เมื่อเล่าถึงตอนนี้ เขาพยายามบอกลักษณะของมารดาบิดาพร้อมทั้งชื่อแล้วถามว่าใครพบที่ไหนบ้าง เขาพยุงกายลุกขึ้นนั่งมองดูทุกๆคนเพื่อฟังคำตอบด้วยความกระหาย เมื่อทุกคนในที่นั้นบอกว่าไม่เคยเห็น เขากลับล้มตัวลงนอน และถอนหายใจอย่างหนักหน่วงพลางบ่นอะไรออกมาสองสามคำ ชายคนนั้นได้สั่งให้เด็กบางคน จัดหาอาหารให้เขากิน พลางกล่าวปลอบโยนให้เขาคลายความทุกข์ อย่าโศกเศร้าไปเลยหนูเอ๋ย ฉันจะพาเธอเที่ยวหาบิดามารดาจนกว่าจะพบ เชื่อว่าบิดาของเธอคงอยู่แถวเมืองกบิลพัส ปาวาหรือว่ากุสินาราเมืองใดเมืองหนึ่ง อีกไม่นานคงพบแน่นอน เรวตาลุกขึ้นนั่งแล้วกราบลงแทบเท้าของชายผู้กรุณานั้น เพราะเขาแท้ๆเรวตะจึงรอดพ้นจากการถูกรังแกและบัดนี้เขายังเสนอตัวจะเป็นผู้พาเรวตะตามหาบิดาอีกเขาจึงมีใจเต็มไปด้วยความเมตตากรุณาจริงๆฉันเองก็ไม่ใช่คนบ้านนี้บ้านฉันอยู่ทางเหนือเหมือนกันพักผ่อนอีกวันสองวันจึงออกเดินทางด้วยกัน เวลานี้เธอเหน็ดเหนื่อยมากคงเดินไม่ไหว เขาพาเรวตะพักที่บ้านญาติของเขา ในหมู่บ้านกาลิกคามนั้นให้อาบน้ำนุ่งผ้าใหม่ ให้บริโภคอาหารอันโอชา เอาใจใส่ดูแลคล้ายกับเรวตะเป็นลูกของเขาเอง เรวตะเกิดความรักและนับถือในชายผู้กรุณานั้นอย่างจริงจัง เขาปฏิญาณว่าจะติดตามไปทุกหนแห่งจนกว่าจะพบมารดาบิดา ภายใน3 วันเท่านั้น เรวตะก็สบายแข็งแรงเดินทางต่อไปได้ เขาทั้งสองจึงเริ่มออกเดินทาง มุ่งหน้าสู่ทิศเหนือ ประชาชนชาวโกศลทั่วไปเล่าลือกันว่า ในป่าใหญ่แถวเหนือนั้นเต็มไปด้วยเหล่าโจรผู้คอยดักปล้นพวกพ่อค้า และคนเดินทาง แต่เรวตะไม่รู้สึกกลัวแต่อย่างใด เพราะไม่ได้ไปคนเดียวอีกทั้งทรัพย์สมบัติที่จะให้พวกโจรปล้นเอาก็ไม่มี เขาเชื่อว่า พวกโจรคงไม่ใจดำอำมหิตถึงกับจะปล้นเอาชีวิตเขาเป็นแน่ ชายทั้งสองเดินทางต่อไป จนกระทั่งพระอาทิตย์บ่ายคล้อยลงไปทางทิศตะวันตกก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะพ้นป่าใหญ่ ชายผู้นำทางบอกว่าเขาจะต้องพำนักค้างคืนกลางดงเพราะไม่สามารถจะไปให้พ้นดงภายในวันนั้นได้ ทั้งสองจึงแวะเข้าไปข้างๆทางเพื่อหาที่พักผ่อน แต่ไม่สามารถจะหาที่เหมาะๆได้ ชายผู้นั้นยังคงพาเขาเดินบุกป่าต่อไป คล้ายกับไม่มีความตั้งใจจะหาที่พักอย่างแท้จริง เรวตะเกิดความสงสัยว่าเขาจะพาไปไหน และอยากถามให้รู้เรื่องแต่ไม่กล้า จึงก้มหน้าก้มตาเดินตามเขาไป เขาทั้งสองได้มาถึงที่ว่างกลางป่าแห่งหนึ่ง ชายนำทางจึงหยุดยืน เอามือขึ้นใส่ปากแล้วเป่าทำให้เกิดเสียงดังหวีดขึ้น3 ครั้ง เสียงอันเล็กแหลมนั้น ดังไปไกลมาก สักครู่หนึ่ง เรวตะได้ยินเสียงเดียวกันนั้น ดังตอบมาแต่ไกล เขาเริ่มเกิดความประหลาดใจสงสัยในการกระทำของชายคนนั้น แต่ก็ไม่กล้าถามเดินต่อไปอีกระยะทางไกลพอสมควร แล้วชายผู้นำทางได้หยุดอีก เธอพักอยู่ที่นี่สักประเดี๋ยว เขาสั่งเรวตะ ฉันจะไปทำธุระสักประเดี๋ยวว่าแล้วเขาก็รีบเดินหายเข้าไปป่าข้างๆเรวตะนั่งคอยเขาอยู่ที่เดิม เวลานั้นจวนจะค่ำอยู่แล้ว ท่ามกลางความเงียบภายในป่าใหญ่นั้น เรวตะได้ยินเสียงคนหลายคนสนทนาดังมาแต่ไกล เขาเงี่ยวหูฟังด้วยความสนใจ แต่ก็ฟังไม่ได้ศัพท์ เขาประหลาดใจว่าในป่าดงพงไพรอันแสนไกลเช่นนี้ ยังจะมีคนอาศัยอยู่อีกหรือ เด็กหนุ่มเริ่มเกิดความหวาดกลัว และคิดไปต่างๆนานาเขารู้สึกตัว คล้ายๆกับว่าตนได้ถูกทอดทิ้งไว้ในป่า อันเต็มไปด้วยปีศาจและสัตว์ป่าคนเดียว แต่ในที่สุดชายคนนั้นก็กลับมา และนำเขาเดินบุกป่าต่อไป เรวตะสังเกตเห็นแสงไฟหลายดวง สว่างอยู่ข้างหน้า เมื่อเดินเข้าไปใกล้ เขาได้พบกระท่อมหลายหลังตั้งเรียงรายอยู่ในป่า มีฝูงคนเดินพลุกพล่านไปมาคล้ายๆกับสภาพในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เมื่อเรวตะเดินตามชายคนนั้นไป คนแทบทั้งหมดได้หันมามองดูเขาเป็นตาเดียวกัน เขาทั้งสองเดินสู่กระท่อมหลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางกระท่อมอื่นๆทั้งหมด และได้ไปปรากฏตัวอยู่ข้างหน้าชายอายุกลางคนคนหนึ่ง ชายเจ้าของกระท่อมถามด้วยเสียงห้าวๆ ท่าทางของเขาน่าหวาดกลัวมากสำหรับเรวตะ เขานั่งเป็นสง่า อยู่บนตั่งข้างคบเพลิง ด้วยตัวอันเปลือยเปล่า ทำให้มองเห็นร่างอันล่ำสันใหญ่โตของเขาถนัด แววตาของเขาคมคล้ายตาเหยี่ยว รับกับใบหน้าอันเหี้ยมเกรียม และรกรุงรังไปด้วยหนวดเครา เขาคือหัวหน้าโจรผู้ยิ่งใหญ่นามว่าเชตกะ ซึ่งพวกพ่อค้าพาณิชย์ทั่วทั้งแคว้นโกศลพากันหวาดเกรง หมู่บ้านกลางป่าใหญ่นี้ คือซ่องอันถาวรและลี้ลับของเขา ที่กองทหารของพระเจ้าปเสนทิโกศลพยายามจะทำลายแต่ก็ไม่สำเร็จ เรวตะได้พลัดเข้ามาอยู่ท่ามกลางฝูงโจรเสียแล้ว
กลับมาแล้วหรือโกริตะ
เขาถามพลาง จ้องมองดูเรวตะอย่างจะกินเลือดกินเนื้อ
เด็กคนนั้นคือใคร
เขาเป็นเด็กอนาถาไม่มีพ่อแม่ ชายผู้นำทางของเรวตะ ซึ่งมีชื่อว่าโกริตะตอบ ข้าพเจ้าพบเขากลางทางเลยพาเขามาถ้าท่านไม่ขัดข้องข้าพเจ้าจะเลี้ยงเขาไว้เพื่อใช้งานต่อไปเขามีคุณสมบัติเหมาะที่จะอยู่กับเรา
เธอแน่ใจแล้วหรือเขาจะซื่อสัตย์ต่อพวกเรา
หัวหน้ากล่าวอย่างคลางแคลงใจ เขาถามดูวันเดือนปีเกิดของเรวตะ แล้วนั่งคิดคำนวณดูอะไรอยู่ครู่หนึ่ง เสร็จแล้วจึงกล่าวออกมาอย่างโล่งใจว่า
ใช้ได้โกริตะ เลี้ยงดูเขาไว้ มันพร่ำสอนศิลปะต่างๆให้เขา จะเป็นประโยชน์แก่พวกเราต่อไป
โกริตะลาหัวหน้าพาเรวตะไปสู่กระท่อมของเขา นี่แหละคือที่อยู่ของเรา เราจะต้องอยู่ที่นี่ต่อไปจนกว่าจะตายจากกันไป แต่ข้าพเจ้าจะต้องตามหาพ่อแม่ เรวตะแย้งด้วยใบหน้าแสดงความกลัดกลุ้มที่สุด โกริตะจัดกระท่อมของเขาต่อไปพลางตอบว่า ข้อนั้นเอาไว้พูดกันวันหลัง แต่เชื่อว่าวันข้างหน้าเธอจะต้องได้พบพ่อแม่ของเธอแน่นอน โกริตะได้จัดอาหารมาแล้วเขาทั้งสองก็ร่วมบริโภคด้วยความหิว เรวตะได้สังเกตเห็นว่า อาหารของโกริตะเป็นอาหารชั้นดีมาก ซึ่งไม่น่าจะหาได้ภายในป่าดงพงไพรเช่นนี้ โกริตะได้สังเกตเห็นเรวตะบริโภคอาหารอย่างอร่อยเขาจึงกล่าวขึ้นว่า เราอยู่ที่นี่ไม่เคยขาดแคลนปัจจัยสี่เลยเราบริโภคอาหารอย่างดี ใส่เสื้อผ้าราคาแพงมีเงินทองสำหรับใช้จ่าย เราครองชีพอยู่อย่างสุขสบายมากเธออยู่กับพวกเราต่อไปแล้วจะเห็นเอง ภายในกระท่อมของโกริตะ เรวตะได้พบหอกดาบธนู และอาวุธอื่นๆแขวนเกะกะอยู่ตามฝากระท่อม นอกจากนั้นก็มีเสื้อผ้าราคาแพงๆ และเครื่องประดับทำด้วยทองเงินและเพชรพลอยเธอต้องการสิ่งใดเอาไปใช้ได้ตามความชอบ โกริตะกล่าวอนุญาตแต่เรวตะก็ไม่ได้หยิบฉวยเอาอะไรเพราะตั้งแต่เกิดมา เขาไม่เคยใช้ของเหล่านั้น และไม่คิดอยากได้ เรวตะอยู่กับพวกโจรต่อมาด้วยความผาสุกยิ่งโจรอื่นๆเริ่มรู้จักเขาและรักเขา เมื่อโจรคนใดได้ของกินของใช้อะไรแปลกๆมา ก็นำมาให้เป็นของขวัญแก่เรวตะเสมอ ทำให้เรวตะคิดว่า แม้เขาจะเป็นโจรใจอำมหิต ปล้นสะดมแย่งชิงผู้อื่นเลี้ยงชีพ ก็มิใช่ว่าปราศจากเสียซึ่งความเมตตากรุณาทีเดียว เขาพยายามปฏิบัติตนให้เป็นที่รักของพวกโจรยิ่งขึ้น จนกระทั่งเกียรติคุณของเขา ดังไปถึงหัวหน้าโจร และหัวหน้าโจรก็แสดงความจำนง อยากให้เรวตะไปอยู่ด้วย เรวตะก็ยอมแต่โดยดีเป็นอันว่าเรวตะ ได้ไปอยู่กับหัวหน้าโจรตั้งแต่นั้นมา หัวหน้าโจรได้หมั่นพร่ำสอน ศิลปะของโจรให้แก่เขาทุกอย่าง มีศิลปะการใช้อาวุธเป็นต้น ในเวลาเดียวกันให้เป็นผู้มีจิตใจโหดร้ายเยี่ยงโจรทั้งหลาย บางทีเขาก็ต้องติดตามหัวหน้าโจรและฝูงโจรทั้งหลายเดินทางไปปล้นสะดมหมู่บ้านและเมืองเล็กๆซึ่งอยู่ห่างไกลต้องเผชิญกับการต่อสู้และภัยอันตรายต่างๆแทบเอาชีวิตไม่รอด ยิ่งผ่านพบความลำบาก และภัยอันตรายมากเพียงใด จิตใจของเขาก็ยิ่งแข็งแกร่งประดุจเหล็กที่ได้รับการชุบบ่อยๆเขาจะรู้สึกเหนื่อย เขาจะรู้สึกเหงาเมื่อไม่ได้ออกปล้น และร่าเริงยินดี เมื่อได้ฆ่าเจ้าทรัพย์และขนเอาทรัพย์สมบัติเรวตะได้กลายไปเป็นโจรแล้วอย่างสมบูรณ์ เขาเป็นโจรหนุ่มผู้ห้าวหาญ และเป็นที่โปรดปรานของหัวหน้าโจรยิ่งนัก เรวตะได้กลายเป็นเรวตะคนใหม่ไปเสียแล้ว ทั้งร่างกายและจิตใจเมื่อก่อน เขาเป็นเพียงเด็กจัณฑาล อาศัยอยู่ในหมู่บ้านสุมังคละกลหบดีแห่งกรุงสาวัตถี ในฐานะทาสคนหนึ่ง บัดนี้เขากลายเป็นอ้ายมหาโจร ผู้ยินดีในการปล้นทรัพย์และชีวิตของผู้อื่น ความสุขสำราญในภาวะเป็นโจร ทำให้เขาลืมความระกำลำบากที่ได้ผ่านพบมาในอดีตเสียสิ้น มีแต่พ่อแม่ ที่เคยใฝ่ฝันหา บัดนี้ เขาเริ่มเห็นว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงอีกต่อไป เขาใช้เวลาให้หมดไปด้วยการกินดื่มเล่นการพนัน ออกปล้นพ่อค้าพาณิชย์ที่ผ่านป่ามา ได้ทรัพย์สมบัติ แล้วก็แบ่งกันระหว่างพวกโจร แล้วก็มีการเลี้ยงสุรากันระหว่างพวกโจร เล่นการพนันกันอย่างสนุกสนาน เรวตะใช้ชีวิตให้หมดไป โดยวิธีนี้เป็นเวลา3 ปีเต็ม พอย่างเข้าปีที่4วิถีชีวิตของเขา ก็เริ่มไปสู่แนวใหม่อีก